อ๋อวันนี้น้องมินตันมาเล่นสนาม เด็กเล่นใหญ่เทสบูด้า ขึ้นมาเองเลย ขึ้นอนุนไต่มาเอง พ่อกับแม่มัวจะจอดจักรยาน โอ้ เก่งจังเลยเว้ย หมาไม่กล้านะเนี่ย จอน เฮ้เฮ้
อ่าอ่า
เฮ้ยไปปีนอันใหญ่ไม่ได้ไหมว่ามันจะไปขึ้นนู่นแล้วนะ มันปีนไปกับมันเลย
ไม่เอาอันนั้นกูก็ไม่กล้าลงหรอกไอ้นั้น
โอ้มันเดี๋ยวลงอันเนี้ยไม่ไหวหรอกน่ากลัว เฮ้ยพี่ต้น เธอจะใจกล้าไปแล้ว ระวัง โอ้โห พอง ไหลเลยกันมากับลูกอะ อุ้ยน่า น่ากลัว
ไม่เอาหรอกกูไม่กล้า
บอกลูกให้ลงมาเลย สูงมาก เธอจะใจกล้าไปแล้ว น่ากลัวนะมินต้นเนี่ยอันเนี้ย มันใหญ่มาก ไปแล้ว มินตอนเฮ้เฮ้ เอ้ยชิคติกนะ น่ากลัวมากนะ มีอันนี้ให้ลื่นมันไม่ลื่นเป็นลื่นอันใหญ่ หืม เขาไม่กล้าเดินข้ามเองเขาให้พ่อ
ไม่เอาหรอกมีต้นมันสูง
โอ้ยน่ากลัวมากอ้วน
มีเยอะแต่เฮือกติดตั้ง ไม่เอาไม่เอาไปเล่นมันนู้นเลย
<laughs> ไม่แต่ไม่กล้าเดินข้ามนะแต่ว่าจะลง <laughs> สุดยอดมาก
ให้ลูกสาวไปดูอ่ะ
ฮะ
ให้ลูกสาวไปลองแบบ
เออเฮ้ย
ขึ้นไป
เออ
มันไม่ใช่ที่ถลายลูกตรงเนี้ย
เออ ตอนเอ๋ย น่ากลัวมากลูก อีพ่อไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ลงสไลเดอร์อันใหญ่ ระวังนะ
เขาเช็คติก
ว้าว เก่งมาก
Bra Mintan.
ว้าว ตอนนี้เธอลงไม่ได้หรอกเนี่ย ลงยังไงอะ
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้วนอันนี้น่ากลัว
ฮะฮะ
มันลงไม่ได้หรอก
เป็นห้าสิเหรอ
เขาขึ้นทางนั้นเขาอยากลงทางนั้น โอ้ยอันนี้น่ากลัวอ้วน <laughs> ลูกกลัว
แล้วแต่ แล้วแต่จะลง
โอ้ยโอ้ยจับลูกนะ
จะจับมันถึงมาแล้วบี
อ๋อเปลี่ยนใจ
อันนี้ดีกว่า
โอ้ย
เอาแล้วทางนี้ก็น่ากลัวทางนั้นก็น่ากลัวต้น
เออน่ากลัวสองทางเลย โอ้ยอ้วนอ้วน
บรอลูก
ว้าว
บรอ
ตอนขึ้นมันง่ายกว่าใช่ไหมลูก ขาถึง <laughs> ขาก็ไม่ค่อยถึงโอ้ยระวังระวัง
ผู้เช็คเด็ก
แข็งแรงมาก
จับเดี๋ยวมืออะจับ ครบปะ
เย้วู้ ติ๊กติ๊ก โอ้ ว้าว เย้ ว้าว ขึ้นมา ฮึบ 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 เดียว โอ้โหโอ้โหมันมันมันหมุนมันหมุน ได้ไหม มาช่วย มันหมุน
ไม้ balance ไง
ดู ว่ามามา
แม่แม่แม่มันก็ไปไม่ได้ตอน
ไปก็ได้กัน หัวแตกแล้ว มายังลื่นเลย เอ
อ๋อขี้โกงนี่ว่าโอ้มาถึงแล้ว
เย้ อ่าอันนี้มั่ง แล้วเปล่าเหยียดสองข้างนะ นี่ มาจะมาตรงนี้จะได้จับถูกตรงนี้ตรงนี้ ตรงนั้นมันสูง ว้าว โจ โอ้ย ข้างเดียวก็พอละข้างเดียว โชว์ โอ้โห เก่งมาก ถึงจะใช้แล้ว
เย้มินตอน <laughs> เก่งที่สุด
ถึงแล้วเลยดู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  โอ้ย เย้
ถ้าหมวกปิดหน้ากัน
ทำไมทำได้กัน
ไปอันต่อไป
อันไหนอันนี้เล่นยังไงเนี่ย ดึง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 ว่ะ โอ้ยมือหัวนะ เฮ้ย เฮ้ย มึนยัง เมียละ ไหน ไม่เอาแล้ว มา เบส ฮะ
โอ้เมาเมา
เอา ดอน ขึ้นถึง ขึ้นไม่ได้แล้ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้อุ้ยเจ็บมือ โอ้
คอมมิตัน ฮะ
ดอน ชิต้า ดอน
อ่ะหนักจังวะ
เฮ้ย มานี่ขึ้นไหม ชิต้าฮะไม่เอา ไป
มิตันมาเร็วเนี่ย อู้
จะออกกำลังกายเว้ย ซิซิ ให้ไม่ออก ฮึบ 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 ฮึบ
ไปเล่นนี่ก็อันนี้มิตันชอบเนี่ย อ๋อมีคนเล่นอยู่
อันนี้เล่นยังไงเนี่ย ทำไง ได้ไง ไม่รู้
ไปไปเดินแอเวนทีไกสติกอะ คอม
โจ เดี๋ยวทำมา รู้จักทุกอะไรทุกอัน เจ็บเลยปีเชือกเลย โอ้โหเธอจะแข็งแรงไหมล่ะ โอ้ดูอย่าจะสู้เลย เตะเตะท่า ให้หมามาออกอันนี้ไม่ใช่หนูนะนี่
เป็นไงคะ เป็นไงคะ
พอละ นู่
Here we go ฮะไม่ต้อง
ไปฮะ
ฮะฮะฮะ Come.
คือรู้อะไร
มันยังไม่มีหรอก
โอ้โอ้แบร์ก็ยังไม่มีแต่เขามาเก็บกิน ป่า ป่า อุ้ย นก โอ้อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ก็เหนื่อยดิ มาจับมือจับมือ ไป โอ้โห นี่ก็เนี่ยมีค้างคาวด้วย ค้างคาวเนี่ย อันนี้เป็นค้างคาวไหม เด็กคูลา นี่เห็นไหม บ้าน นกบ้านค้างคาว ลูกสน นี่ไง แม่ สัมสัมมาฮะพี่จ้ะ โอ้โอสัมมา
ได้โคตร
อ๋อฮะ พร้อมพร้อม เฮ้ย โอ้มีเห็ด มีอยู่ตรง ไม่ใช่เห็ด โอ้โหไหนนะ โอ้ตรงไหนเลย หาก็ มีจิ้งจอกด้วย
ไหนวะ มีจริงดิ
เขาก็ถามว่าอันนี้มันแบบ มียุงวาย อ๋อไปไปไปลูกบอกไปนี่
ไปสิคะ นำเลยค่ะ
แล้วเราก็ต้องเดินกลับทางเดิมแล้วไม่ต้อง แต่เราไปเดินเดินตรงนั้นอีกว่าใช่ไหมป๊า
อืม
อุ้ยดู มีนกเห็นไหมนกมันมาเจาะ มันเป็นเห็ดเหรอ
ไปลูก
เหลืออีกสองอัน ทำไมเขาไม่ทำทางแบบลุนไปนู่น
ก็นั่นน่ะเด้
เดินกลับทางเดิมอ่ะ โอ้ทางนี้
ทางอันนี้ที่เรามาวิ่งมาก่อน
เออ
โอ้
คืออะไรต้น
ต้นไดโนเสาร์
อันนี้ต้นมะลิ ต้นมะลิ อ๋อ ขึ้นไปตรงนี้ก็ไปบ้านย่าเหรอบ้านยายเหรอ เฮ้ยมีกรูดได้ด้วยอ่ะ กรูดอะมีผีเสื้อด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีหนอนด้วยเห็นไหม โอ้อืมเห็นไหม มันเป็นลูกออสแล้วเป็นอันนี้แล้วมันก็เป็น กบ
ไป
ไปไหน
เนี่ยออกเนี่ย
บ้าเหรอ เดิน โอ้ยเดินกลับทางเดิมเถอะ
แล้วก็เดินวนนี่จื้อไปถึงตรงนู้น
เออเดินกลับทางเดิมเถอะ อืมไม่ไปหรอกตรงนั้นมันอ้อมไป หลุดมันคือหลุดละไปจะบอกค่ะ ไปเล่นไอ้ สลิงดีกว่าโอ้
สลิงวิงโก้
พ่อพ่อ ได้ยินเสียงนกไหมล่ะ ได้ยินไหม นกมันมีแล้วนะ ได้ยินไหม เสียงนกอะ โอ๊ยโอ๊ย
อุ้มไม่ได้อะป๊าป๊าถ่ายอยู่
อุ้ม ให้พ่ออุ้มแหละ มามามาอุ้มไม่ไหว
มีเด็กขี้เกียจ มีเด็กขี้เกียจได้ไง
ไปเล่นอะไรไปเล่นเนี่ยเขาเล่นกันอยู่นะ อุ้ย ตัวเด็กปิว หืม บรรยากาศ กำลังดี เดินออกจากป่าแล้ว
โก เอาช่วยกันดิ
<laughs> ลูกเวียนหัวพอดี <laughs> โอ้ยลูกเจ้าล่วง
ช่วยกันดิ ช่วยกันดิ ช่วยกันโก
อืมโก
หนักเลย
เออ
โอเคไปละ
มามาช่วย อึ๊บ
เดี๋ยว แม่ตา น้องโฟเรียกกัน หนัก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 
<laughs> เวียนหัวเด้อหำ <laughs> โอ้ยโอ้ยจะตกอ้วนอ้วนพอแล้วพอแล้ว เมียโอเคโอ้ อึ๊บ
ผิดทาง
ทางทางไหน ก็โหก็ไปยืนตรงนั้นมันก็หนักเนาะ อืม อืม โซ่
เอาเดี๋ยวล่วง
ไปแล้วลูกฉัน ไปไหนต่อจ๊ะ คุณท่าน
ลูกอยากเล่นอันนี้
เขาอยากเล่นแต่อยู่ตรงบ้านหรอก เฮ้ย ไปไหม เฮ้ยระวังตกนะ โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย ไป ไปเอามาดิ ได้แล้ว
แต่วิธียืน
ลูกฉันอยากเล่นมาก ตรงบ้านมีนะ แต่ว่าขี้เกียจพาเล่น
ข้างบ้านไม่ใหญ่เท่านี้นะ
ข้างบ้านมันเลยมันสั้น ครึ่งนึงอ่ะอันเนี้ย แล้วมันต้องขึ้นไปที่สูงด้วยอ่ะ
สุดยอดนะกดดันเด็ก
<laughs> ได้ไหม อุ๊ย อ๋อ ไกลอะที่เนี่ยไกลมาก
อีกตรงนี้ จะมามาโอกาเมะ
วิดีโอกับเมมัมมา โอกาโอกากับป๊าป๊าอีกรอบก่อน
อีกรอบเหรอ
อ่า
อ่าได้
ไป
ไปต่อ
แล้วหม่อมอาจจะทำได้ไหมล่ะมัน
อ่าไป ต้อง Jag, jag vet inte, vill, vill du åka till eller?
โอ้ยโอ้ยก็แชทไม่ได้หรอกเด้งลูกกูตกเลย
Kolla.
ก่อนแน่ๆนะ ปล่อยไปเลยมึงวิ่งตามดิ คนละ คนละฟัส
Hålla fatt. Fatt.
<laughs> ระวังระวัง โอ้ยระวัง ว้าว ชอบใจ เฮ้ย เฮ้ยระวังลูกล้มนั่นไง พูดไม่ได้ขายคำ น่าร้องเลย ร้องไห้แล้ว รองเท้าหลุด ไม่เป็นไรลูก
Du måste knyta hårt.
<laughs> ลูกบอกว่าวิ่งวิ่งชนะพ่อ
Vänta, pappa måste knyta. ไปโอกับเมียมามา จับไว้นะ โหดละโหดละ อ่ะ
ไป ลงก่อน ลงก่อนไหม ลง ลงไม่ต้องลง มามาอุ้มไหมมินทำไมล่ะ มันเดินอันนี้อีกแล้วลูกฉัน โอ้ยไม่ไปหรอกข้างบนนะ คือว่าครั้งนี้มันเลื่อน
เขาไม่ใช่เดนโนหรอก
อ๋อ ตอนนี้กลัวไหมนะ ระวังนะมินตันนะ มินตันเขาอยากลงค่ะ พ่อไม่กล้าลง <laughs> มา
ไปดิ
ลงมา
ไปมาม่าแม่ตา
มาเร็ว รอก่อน โอ้ย <laughs> พอแล้วโนโน โซ เก่งมาก
ได้แล้วเก็บไปต่อ
พอแล้ว พ่อไม่กล้าแล้วพ่อวิ่งลงแล้ว
ได้เยอะเก็บ
<laughs> ลูกฉันโซ่เลย โอ้เขาจะปีนตรงนี้เหรอ เฮ้ยอ้วนจับลูกกันอะมันอยู่นั่นน่ะ
ที่ไหน
มันจะแข็งแรงไปแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเข้านั้นเลยเหรอ
เข้าตรงนั้น <laughs> คนมีความสามารถ <laughs> โคตรดื้อ
ดูโกเชนนะ
เฮ้ย โนอ้วนเดี๋ยวลูกตกไม่เอา พอแล้ว
เอาทำมันไปเองได้อะ
<laughs>